เพื่อนจ๋า มาดูเรือลำนี้จ้ะ อันนี้เรือส่งสินค้านะเพื่อนนะ มาดูค่ะเพื่อน สวยไหมคะ ดูภาพสะท้อนของไอ้หอบังคับเรือสีขาวนะเพื่อนนะ มันภาพสะท้อนในน้ำทะเลสวยงามมากเลยค่ะ เวลามีแดดอะไรมันก็ดูสวยงามไปหมดจ้ะเพื่อน เราจะตามดูเรือลำนี้นะคะ อุ้ยเพื่อนจ๋า ตอนนี้ยืนอยู่ฝั่งถนนนะเพื่อนนะ <coughs> มาชมจ้า มาชมความงามด้วยกันเนาะ เรามาตามดูเรือจ้ะ เรามาชมความงามของเรือเด้อ นี่ค่ะเพื่อนจ๋า มาชมความงามของเรือจ้ะ เขากำลังจะวิ่งผ่านน่านน้ำของเราไปนะ เห็นไหมเพื่อน ใบไม้หล่นหมดเลย นี่ก็คือ <coughs> เป็น เขาเรียกอะไร บอกข่าวจ้ะ ธรรมชาติบอกข่าวว่าอีกหน่อยหิมะก็จะมาแล้วจ้ะ ถ้าใบไม้ร่วงหมดก็คือหิมะเตรียมตัวมาแล้วจ้ะ มาจ้ะเพื่อนจ้ะ โอ้ย เขากำลังวิ่งผ่านกลุ่มต้นไม้กลุ่มนี้นะคะ มาจ้ะเพื่อน มาชมด้วยกันจ้า มาชมด้วยกันจ้ะ ดูไอ้เมฆหมอกนะเพื่อนนะ การเปลี่ยนแปลงของหมอกนะเพื่อนนะ มันเปลี่ยนทุกวินาทีเลยค่ะ มาชมจ้ะเพื่อน โอ้ย สวยงาม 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 ตอนนี้เขากำลังจะเดินทางผ่านกลุ่มของต้นไม้แล้วนะคะ เราก็มาดูความยาวของเขา ความใหญ่ของเขาจ้ะ ดูหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามนะเพื่อนนะ ตอนนี้ฝั่งผู้ถ่ายทำก็ยังได้รับแดดอยู่ค่ะ แดดมาทางนี้นะเพื่อนนะ แดดมาทางนี้จ้า นี่ค่ะ แดดมาทางนี้จ้ะเพื่อน แดดมาทางนี้จ้ะ ทีนี้เรากลับมาดูฝั่งนี้อีกเพื่อน นี่ค่ะ เวลาแสงแดดมาเนาะ อยู่ปลายเขานะเพื่อน เขาสูงๆ ที่ถ่ายทำบ่อยๆ นะคะ เรามาชมเพื่อน เวลาเรือเขาผ่านไอ้กลุ่มต้นไม้ออกมานะเพื่อนนะ มันจะอยู่ในจุดที่ว่าชมได้สวยจ้ะเพื่อน เห็นไหม มาแล้ว มาแล้วจ้า หนูมาแล้วจ้า หนูมาแล้ว แล้วเขาก็จะผ่านต้นสนไปนะคะ เพื่อนจ๋า พอเขาเดินทางผ่านต้นสนก็ผู้ถ่ายทำก็จะหยุดการถ่ายทำจ้ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความบันเทิงให้เพื่อนนะคะ สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนจ๋า สวยงามอร่ามตา นี่ค่ะ เขาผ่านมาแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะเพื่อนนะ หวังว่าเพื่อนคงได้รับความสุขจากการชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ